การที่จะเก็บไข่นะคะ แล้วมีพื้นที่จำกัด หรือว่าเราจะนำไข่พกพาไปที่ต่างๆนะคะ ก็กลัวที่จะแตกนะคะ วันนี้ยายแมวมีเคล็ดลับมาฝากกับเพื่อนๆนะคะ ในการที่จะเก็บไข่ ในพื้นที่จำกัดนะคะ และการพกพาง่ายสะดวกนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าไข่ของเราจะแตกนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะ กับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะ วันนี้ยายแมวก็มีที่เก็บไข่นะคะ หรือว่ามีวิธีการเก็บไข่มาฝากกับเพื่อนๆนะคะ ในสถานการณ์ที่ว่าพื้นที่จำกัดนะคะ หรืออีกอย่างนะคะ เวลาที่เราจะพกไข่ไปสถานที่ต่างๆนะคะ เพื่อกันแตกนะคะ วิธีการก็คือ ขวดน้ำพลาสติกค่ะ วันนี้เราจะใช้ขวดน้ำพลาสติกนะคะนำมาทำเป็นที่เก็บไข่นะคะ และพกพาไปไหนต่อไหนได้สะดวกสบายนะคะ โดยที่เราไม่ต้องกลัวแตกนะคะ วิธีการก็ไม่ยากค่ะ อันดับแรกเราก็จะเอาฉลากออกก่อนนะคะ หลังจากที่เรานำฉลากออกแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมากรีดขวดกันนะคะ เราจะกรีดตั้งแต่ก้นขวดบริเวณนี้นะคะ ยาวขึ้นมาจนถึงปากขวดเลยนะคะ โดยที่ปากขวดเราก็จะกรีดออกจากกันเลยนะคะ อย่างนี้เลยค่ะ ลงมือค่ะ หลังจากที่เรากรีดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะยายแม่บอกว่าให้กรีดตั้งแต่ก้นนะคะ ยันถึงปากขวดนะคะ ก็จะเป็นอ้าออกแบบนี้นะคะ หลังจากนี้เราก็จะทำความสะอาดขวดนะคะ โดยเช็ดน้ำให้แห้งนะคะ เพื่อนๆ หลังจากที่เราเช็ดน้ำแห้งแล้วนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เพื่อนๆ เห็นไหมคะ อ้าได้แบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะมาเก็บไข่กันแล้วนะคะ วิธีการก็ไม่ยากนะคะ วางไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะปิดนะคะด้วยฝาของตัวเขาเองนะคะ หมุนอย่างนี้ค่ะ ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับที่เก็บไข่ของเรานะคะ พื้นที่น้อยสำหรับในตู้เย็นเราก็สามารถเก็บแบบนี้ได้นะคะ แล้วเราก็นำไปตั้งอยู่ข้างๆตู้เย็นได้นะคะ หรือว่าเราจะพกพาไปในสถานที่ต่างๆ เพื่อนำไปปรุงอาหารก็ได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ การทำที่เก็บไข่ในพื้นที่จำกัดหรือว่าเราจะพกพาไปแบบง่ายๆ แบบสะดวกโดยที่ไม่ให้ไข่เราแตกนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือว่ามีคำแนะนำก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นำไปใช้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ค่ะหมดปัญหาเรื่องไม่มีที่เก็บไข่หรือว่าเรื่องพกพาไข่ไปไหนต่อไหนได้แบบไม่ต้องกลัวแตกเลยค่ะ